ครูอนุบาลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นผู้ทำหน้าที่ที่สำคัญในการวางรากฐานการเรียนรู้ พัฒนาทักษะชีวิต และปลูกฝังคุณธรรมให้แก่เด็กปฐมวัย โดยมีลักษณะบทบาทที่สำคัญแตกต่างจากอดีต เพราะสังคมเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั้งด้านเทคโนโลยี ความรู้ และวิถีชีวิต
การศึกษาปฐมวัยเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตมนุษย์ แนวคิดการเรียนรู้ได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย และส่งผลโดยตรงต่อการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี เรื่องที่จะเล่าในวันนี้คือเรื่อง วิวัฒนาการแนวคิดการศึกษาปฐมวัยที่มีผลต่อการปฏิบัติการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ชองแจ็คเกสรูโซแนวคิด เด็กเกิดมาบริสุทธิ์และมีธรรมชาติของการเรียนรู้ในตัวเอง เน้นให้เด็กเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงจากธรรมชาติ ไม่ควรถูกบังคับหรือยัดเยียด ฟรีดริช ฟรีเบล ผู้ก่อตั้ง โรงเรียนอนุบาล คนแรกของโลกมองว่า การเล่นคือการเรียนรู้ที่แท้จริง พัฒนาของเล่นการศึกษา Froebel's Gift เพื่อฝึกทักษะเด็กเล็ก มาเรียมอนเตสซอรีเชื่อว่าเด็กเรียนรู้ได้ดีที่สุดเมื่อได้ลงมือทำจริง สร้างสภาพแวดล้อมที่จัดเตรียมอย่างเป็นระบบ Prepare Environment ครูมีบทบาทเป็นผู้อำนวยความสะดวก ไม่ใช่ผู้สั่งการ ชองเพียเจเสนอทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญา Cognitive Development เด็กสร้างความรู้ด้วยตนเอง Constructivism การจัดกิจกรรมตามวัย เช่น เด็กเล็กเรียนรู้ผ่านการเล่นกับวัตถุจริง เลฟวีกอตสกีเน้นบทบาทของสังคมและวัฒนธรรม ในการเรียนรู้เสนอแนวคิด Zone of Proximal Development ครูจัดกิจกรรมกลุ่มเล็กให้เด็กช่วยกันเรียนรู้และพัฒนาทักษะร่วมกัน อีริก เอริกสัน เสนอพัฒนาการทางจิตสังคม แปด ขั้นในวัยเด็ก ปฐมวัยเด็กต้องได้รับการสนับสนุนเพื่อสร้างความไว้วางใจ และความเป็นอิสระ ครูต้องให้กำลังใจ ส่งเสริมความมั่นใจและความสามารถในการดูแลตัวเองฮาวเวิร์ด การ์เนอร์ เสนอทฤษฎีพหุปัญญา Multiple Intelligence เด็กแต่ละคนมีศักยภาพต่างกัน เช่น ด้านภาษาคณิตศาสตร์ดนตรี การเคลื่อนไหวธรรมชาติ มนุษยสัมพันธ์ และการเข้าใจตนเอง การออกแบบการสอนที่หลากหลาย ไม่ใช้การทดสอบแบบเดียววัดเด็กทุกคนการนำแนวคิดเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติจริง เช่น การเรียนรู้ผ่านการเล่น Play-based Learning การใช้สื่อและเทคโนโลยีช่วยสอนการจัดกิจกรรมกลุ่มและโครงงานการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต้องเชื่อมโยงแนวคิดดั้งเดิมกับการปฏิบัติใหม่ๆ เช่น การเรียนรู้เชิงรุก การใช้เทคโนโลยี และการสร้างทักษะชีวิต การศึกษาของเด็กปฐมวัยกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หนึ่ง Critical Thinking การคิดวิเคราะห์เด็กเรียนรู้ที่จะตั้งคำถาม หาคำตอบทดลองและสังเกตผลลัพธ์ตัวอย่าง การให้เด็กเปรียบเทียบสิ่งของที่ลอยน้ำกับจมน้ำ กระตุ้นการคิดเชิงเหตุผลช่วยให้เด็กเติบโตเป็นผู้ที่ไม่เชื่อทุกสิ่งทันที แต่กล้าวิเคราะห์และแยกแยะ สอง Creativity ความคิดสร้างสรรค์เปิดโอกาสให้เด็กได้วาดภาพ แต่งนิทานสร้างสรรค์งานศิลป์หรือใช้บล็อกสร้างสิ่งประดิษฐ์การให้เด็กได้ลองผิดลองถูก และสร้างผลงานที่เป็นของตนเองจะปลูกฝังจินตนาการและนวัตกรรมครูควรส่งเสริมบรรยากาศที่ไม่ปิดกั้นความคิด สาม Collaboration การทำงานร่วมกันการศึกษาปฐมวัยส่งเสริมการทำงานเป็นกลุ่มย่อย เล่นบทบาทสมมุติและกิจกรรมร่วมมือเด็กจะเรียนรู้การแบ่งหน้าที่ รับฟังความคิดเห็นและแก้ปัญหาร่วมกับเพื่อนนี่คือการปูพื้นฐานการทำงานเป็นทีมในอนาคต สี่ Communication การสื่อสารเด็กฝึกการพูดเล่าเรื่อง ร้องเพลงเล่นละครสั้นหรืออธิบายความคิดของตนเอง ครูควรกระตุ้นให้เด็กใช้คำพูดท่าทางและสื่อสารกับเพื่อนเป็นทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ห้า Digital Literacy การรู้เท่าทันดิจิทัลเด็กในยุคดิจิทัลคุ้นเคยกับแท็บเล็ต แอปพลิเคชันและสื่อออนไลน์ครูและผู้ปกครองต้องแนะนำการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม เช่น การค้นหาข้อมูลการใช้เกมเพื่อการเรียนรู้ปลูกฝังให้รู้จักแยกแยะข้อมูลจริงเท็จ และใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่เพียงเพื่อความบันเทิง เป้าหมายของการศึกษาปฐมวัยในวันนี้ ไม่ใช่เพียงการเตรียมเด็กให้เข้าเรียนชั้นประถม แต่คือการสร้างรากฐานทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้พวกเขาเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ จากรากฐานทางแนวคิดของนักการศึกษาในอดีต สู่การปฏิบัติการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การศึกษาปฐมวัยคือการลงทุนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่ออนาคตของมนุษยชาติ